วันที่ 12 ตุลาคม 2568 ที่บ้านหนองสโน หมู่ที่ 7 ตำบลโพนสวรรค์ อำเภอโพนสวรรค์
ใต้ท้องฟ้าเดียวกัน
จังหวัดนครพนม
แม้ทางมันจะยากเย็น
ทีมปฏิบัติการขจัดความยากจนและพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืน
ชีวิตต้องเจอทุกทนทนทานได้ก็ใจมั่น
ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงในระดับพื้นที่ อำเภอโพนสวรรค์
ฝันให้ไกลกว่านี
ประกอบด้วยนางสาวรจนาทัพศรีพัฒนาการอำเภอโพนสวรรค์
้ แม้ไม่มีเงินทอง
พร้อมด้วยนางกฤษฎาพรบุญมาพัฒนากรตำบล
แต่ยังมีแรงใจ สู้ต่อไปไม่ยอมพลา
และนายรัศมีบุญพัฒน์ผู้ใหญ่บ้านหนองสโนพร้อมทีมงาน
ด แรงใจคนจน
ร่วมกันสร้างห้องน้ำแก่ครัวเรือนยากจน
มีไว้เพื่อฝัน
เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนในชีวิตประจำวัน
ไม่เคยมีเงินทองก็ยังหวังถึงวันนั้น
คือครัวเรือนนายโสภาแสนบุญมีไม่มีห้องน้ำส่วนตัวต้องอาศัยขอใช้ห้องน้ำจากญาติพี่น้องข้างบ้าน
สู้จนสุดท้าย ไม่ท้อไม่ถอย
มีอาชีพรับจ้างทั่วไปสถานภาพความเป็นอยู่ดีขึ้นมีความสุขตามอัตภาพ
ชีวิตคนจน ไม่เคยจะยอมแพ้
ชอบปลูกพืชผักสวนครัวไว้รับประทานและแบ่งปันญาติพี่น้องและคนรู้จัก มีรายได้จากการจำหน่ายพืชผักและรับจ้างทั่วไป ประมาณเดือนละ 300 ถึง
แม้จะเหนื่อยกาย
1,000 บาท
ทุกข์ใจยังต้องไปต่อ
ใช้ชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงอย่างยั่งยืน
อากาศมันร้อนแค่ไหนยังต้องสู้ไม่หวั่น จากวันที่มืดมิดจะมีแสงสว่างรอ